ว่าที่เจ้าสาว ที่ผ่านมาเราอาจไม่ได้ข่าวเรื่องความรัก หรือเรื่องหัวใจของสาวบีน้ำทิพย์สักเท่าไหร่แต่ล่าสุด หลายคนอาจจะต้องร้องว้าว ตามๆกันไปเพราะบีน้ำทิพย์ได้เปิดตัวความรักใหม่แบบยิ่งใหญ่ทีเดียวต้องร้องอื้อหือด้วยแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้าย จนเพื่อนๆต่างแห่มายินดีกันเพียบ โดยวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 บีน้ำทิพย์ได้ออกมาเผยภาพที่ทำเอาคนกรี๊ดกราดกันหนักมากกับการไปดินเนอร์สุดหรูที่โรงแรมชื่อดังทานชีสิทธิ์และเมนูหวานๆตามสไตล์ ซึ่งเห็นชัดๆเลยว่ามีมืออันนุ่มละมุนชนแก้วในกับบีและมีช่อดอกกุหลาบเล็กๆ มาให้แต่ที่เห็นจะสะดุดตาสะดุดใจที่สุดคือแหวนเพชรเม็ดใหญ่ที่นิ้วนางข้างซ้ายที่สาวบีจับเมนูเข้ากันกับแคปชั่นหวานจับใจ Forever and Ever ด้านเพื่อนๆต่างเข้ามายินดีกันมหาศาลส่งเสียงเชียร์ Congratulations กันกระหึ่ม ซึ่งแม้จะยังไม่ทราบว่าหนุ่มปริศนาผู้ครองใจบีเป็นใครแต่บอกได้เลยว่าเขาคือคนที่จะมาทำให้โลกทั้งใบของบีเปลี่ยนไปตลอดกาลแน่นอน บีน้ำทิพย์ลงภาพดินเนอร์สุดหวานหลายคนแห่โฟกัสแหวนเพชรนิ้ว นางข้างซ้ายเพื่อนสนิทร่วมยินดีล้นหลาม พักหัวใจกับสถานะโสดมาได้สักพักใหญ่สำหรับนักแสดงสาว บีน้ำทิพย์จงรักวิบูลย์แต่บอกเลยว่าความสวย และเซ็กซี่ของเธอไม่มีพักไม่มีแผ่วนะจ๊ะเพราะยังคงได้เห็นภาพสวยๆของเธอบนอินสตาแกรมอยู่เสมอเรียกว่ามาแต่ละทีสร้างความฮือฮาได้ตลอดโดยเฉพาะชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่กับการโชว์หุ่นสวยระดับนางแบบ ล่าสุดบีน้ำทิพย์ทำฮือฮาและแฟนคลับต่างกรี๊ด รัวๆเมื่อเธอได้ลงภาพของดินเนอร์หวานมาพร้อมกับกุหลาบช่อสวย และที่ทุกคนแห่โฟกัสไปเต็มๆเฟรมกับแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับที่เธอเขียนแคปชั่นไว้ว่า Forever and Ever 18 พฤศจิกายน 23 ต้องบอกว่าภาพดังกล่าวเพื่อนๆที่สนิทในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวอาทิจอยริลนีที่เข้ามาบอกว่า น้องบิ๊กรีดยินดีด้วยนะคะ หรือจะเป็นวุ้นเส้นวิริธิภา Congratulations JAAB และคริสหอวัง ยอยใหญ่ Congrats และอีกหลายคนที่ร่วมยินดีในครั้งนี้ เอ๊ะหรือภาพนี้จะบ่งบอกว่าบีน้ำทิพย์จะสละโสดแล้ว หรือเปล่านะคะต้องรอให้เจ้าตัวออกมาสัมภาษณ์เองจ้าว่า แต่ชายหนุ่มหวานใจคนพิเศษ เป็นคนกันนะเนี่ย